ไซบีเรียน หนึ่งศูนย์หนึ่ง คู่มือก่อนเลี้ยงสุนัขไซบีเรียน การที่เราจะเลี้ยงชีวิตสักหนึ่งชีวิตนะครับ เราควรศึกษาข้อมูลก่อนว่าเหมาะสมกับเราไหม ทั้งพื้นที่ ไลฟ์สไตล์ วันนี้เพ็ทพาเพลินจะพาไปทำความรู้จักกับไซบีเรียน หนึ่งศูนย์หนึ่ง คู่มือก่อนเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ไซบีเรียนครับ ไซบีเรียนฮัสกี้ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดนะครับ มีขนฟูฟ่องน่ากอด และมีดวงตาสีฟ้าที่สดใส แต่ก่อนจะตัดสินใจรับเจ้าหมาสายพันธุ์นี้เข้าสู่ครอบครัวนะครับ มีสิ่งสำคัญที่คุณควรรู้เพื่อการเลี้ยงดูที่ราบรื่น จะได้มีความสุขทั้งคนและสุนัขครับ ไซบีเรียนฮัสกี้เป็นสุนัขที่มีพลังงานเหลือล้นนะครับ ฉลาดและดื้อ ชอบขุดและขนร่วงเยอะ หอนบ่อยมากและไม่ชอบอากาศที่ร้อนนะครับ ก่อนจะเลี้ยงไซบีเรียนควรเตรียมบ้านให้พร้อมนะครับ เช่นสร้างรั้วให้สูงและมั่นคง มีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่น มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก และควรเก็บของอันตรายให้พ้นมือ นอกจากนี้ควรเตรียมพร้อมในด้านของค่าใช้จ่าย เวลา ความอดทน และความรัก หากสนใจเลี้ยงไซบีเรียนฮัสกี้ ควรศึกษาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ หรือติดต่อกลุ่มผู้เลี้ยงหรือชมรมพันธุ์ก็ได้นะครับ และควรปรึกษาสัตวแพทย์เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพและการฝึก การตัดสินใจเลี้ยงสุนัขไซบีเรียนฮัสกี้เป็นความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่นะครับ ควรตรวจสอบให้แน่นะครับว่าคุณพร้อมทั้งกายและใจ พร้อมมอบความรักให้เขาอย่างถูกต้อง และเขาจะกลายเป็นสมาชิกครอบครัวที่ซื่อสัตย์และน่ารัก พร้อมสร้างความสุขให้กับคุณและครอบครัวอย่างแน่นอนครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย